สวัสดีครับใครที่กำลังมองหาชั้นวางของในห้องน้ำนะครับอุปกรณ์ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะแนะนำอันนี้นะครับเป็นชั้นวางของในห้องน้ำสแตนเลสโดยที่เราไม่ต้องเจาะผนังนะครับหลายคนไม่อยากเจาะเนื่องจากว่ามันมีเสียงดังแล้วก็ไม่อยากให้กำแพงเป็นรูอะไรเงี้ยตัวนี้จะใช้เป็นคล้ายๆกาวนะครับแล้วก็มีตะขอสำหรับแขวนอันนี้ทำจากสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับเวลาโดนน้ำก็จะไม่เป็นไรจะไม่เป็นสนิมเนาะเวลาเราอยากเอามาขัดนะครับสมมุติเนี่ยเราก็สามารถยกออกอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวนะ มันล็อกแน่นอยู่นะนี่ โอ้โหแน่นมากนะครับแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะตัวนี้มันติดแน่นมากๆนะครับมันรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยนะเวลาใส่เราก็ใส่ด้านบนนี้เนาะนี่ เนี่ยครับเวลาใส่ของใส่ครีมแล้วไม่ต้องกลัวหล่นเลยนะคือยังรับน้ำหนักได้อีกเยอะอันเมื่อกี้นะครับจะกว้างประมาณ26เซนส่วนอันใหญ่เนี่ยจะประมาณ30เซนเลยนะคือใส่ได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยตั้งแต่ติดกาวมาไม่เคยมีรอยแบบแงะออกมาเลยนะครับแข็งแรงมากครับเนี่ย ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเต็มแม็กเลยนะยังมีที่ว่างอีกเยอะที่สามารถใส่ได้ถ้าใครชอบอาบน้ำด้วยสบู่นะครับเหมือนผมเนี่ยก็จะมีที่วางสบู่แบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ใช้มานานละนะฮะยังแข็งแรงทนทานอยู่เหมือนเดิมทำจากสแตนเลสถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าอยู่ในตะกร้าด้านล่างนะครับ